สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนปลูกวิธีปลูกต้นไม้ริลัคคูมะนะโอเคดูอุปกรณ์เลย อุปกรณ์นะคะก็จะมี เนี่ยกระปุกที่เขาให้มาจะมีสติ๊กเกอร์ให้แล้วก็ติดนะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่าแค่นี้แหละ เสร็จแล้วก็จะเป็น กระปุก เก็บอะไรนะ เก็บขยะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีเยอะมากอันเนี้ย แล้วถ้าเราปลูกใช่ไหมมันก็จะเยอะ เราจะเอา เม็ด มันมีกี่เม็ดอ่ะ 2 4 6 8 10 12 14 14 เม็ดนะคะ เราจะใส่ประมาณสัก 4 เม็ด 5 เม็ดดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ 4 เม็ดนั่นแหละนะคะ เขาบอกว่า อันเนี้ยใส่เข้าไป รดน้ำให้พอชุ่มสำลี ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ชุ่มสำลีใช่ไหม อ่ะ ชุ่มสำลีแล้ว น้ำเยอะไปไหมอ่ะ เออใช่ เขาบอกว่าให้ชุ่มสำลี แต่น้ำมันเยอะไปใส่ในดินใส่ในดิน แล้วก็จะใส่ในแก้วนี่นะ แก้วเซเว่นโอเค ใส่เลย ให้พอชุ่มสำลีนะคะ เสร็จแล้วต้นอ่อนจะงอกขึ้นภายใน 3-7 วัน แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้นะ แค่นี้เสร็จแล้วง่ายไหมคะ โอเค งดหยาบใต้คลิปนะ ใครชอบนะคะก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เช็ดก่อน เสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาดด้วยนะ นี่ แล้ววันหลังค่ะ แล้วก็จะมา เอา มาโชว์เหรียญที่เราสะสมไว้นะ เอ้ย เหรียญญี่ปุ่น เหรียญไทย เหรียญอะไรนั่นนะคะ โอเค อันนี้ก็รอประมาณ 3-7 วันนะ เราก็จะรอ 3-7 วันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย